เดทไม่แต่คนแล้วเนาะ
ไม่ดิพี่
น่าสงสาร
เออ ไปเว้ย
พี่ไปเช็คดู
ไปเว้ยไปเว้ย
ไปไปไป
ถ้ามันทักแชทไอ้นั่นไปได้บอกมันบอกว่าขอหนักๆได้ปะจะทักมาแบบนี้
หาย
ปะ
พิมพ์เลย
ห้าวเลยเป็นไงล่ะ
พี่พิมพ์
แม่งลงมาดอก
หายห้าวเลย
ไม่พี่
หายหมด
พี่มันไปมันจะลนกันเนี่ยมันจะโชว์ห้าวโชว์เหลี่ยมอะไรประมาณนั้นน่ะ
เออให้มันแบบ เออ ให้แม่งแบบไปกระตุ้นอารมณ์มันเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วเราก็จะยับเอ
เอามาเลยอ่ะ
ให้เดทแบนเลยเดทแบนอะไรแบนเลยแล้วแต่
เฮ้ย
แล้วแต่เลย
เดทเลย พี่ก็จะเดทว่ะ
นี่มีโยกมีโยก
นี่พี่โยก เสียงพัดลมใครวะเสียงพัดลมใครวะ
ไม่ใช่พัดลมกู
เสียงนั่งหันหลังให้พัดลมเลยเสียง
ถ้าเกมนี้มันปล่อยเอเลนดอนหลุดนี่รอขึ้นคอนได้เลยถ้ามันปล่อยเอเลน
กลับมา
นี่
ดอนหลุดนะรอขึ้นคอนได้เลย
นี่ปล่อยหน่อย
มา
จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวเป็นมอทอสนะพี่เป็นมอทอสนะ
จริง
เอ้ย
อ้าว
ผมตานี้ผมขอ carry ได้ไหม
ได้ได้มาเลยมา
ได้พี่จะดม
โอเค
เลยเดี๋ยวเลี้ยงให้ ดีๆเลย
เอาก่อนไหมใครจะเลือกก่อน
เอาอะไรดีวะ
อ่ะเดี๋ยวกูขอไปกูขอมอทอสไป
นี่แล้วกัน
ขอมาขอมาขอมาก่อน เวเลส
ได้เลย
เดี๋ยวขึ้นคอนไปเบียร์สักขวดทันปะวะ
อยาก อยากเห็น
เฮ้ย ผมต้องเปย์ผมด้วยดิพี่
เดี๋ยวพี่กด
อยากเห็นซิปเทพไหม วันนั้นเล่นซิปนี่พี่เขตชอบใจอย่างไงโหบอกเล่นดี
ไอ้เหี้ย กูตัดเป็นคลิปไม่ตัดเป็นคลิปใช่ไหม
เอาด้ามเบาแล้ว
ไอ้เหี้ย
นี่แหละเทลเทลด้วง
เอาวะทีมชาตินี่ตัวทีมชาตินี่หว่า
พี่แหละ
พี่เกดพี่เกด
ว่าเลยเดช
ถ้าตานี้ผมได้ MVP แล้วพี่ได้ขึ้นคอนก็ต้องเปย์ผมแล้วแหละพี่
ได้พี่ให้เบียร์3 ขวดช้าง3 ขวดพร้อมน้ำแข็ง2 ถุง
ผมไม่กิน
ไอ้ยพี่กินให้พี่กินให้ไม่เป็นไรพี่กินให้
เบียร์
ให้แต่ขวดไงไม่ได้ให้น้ำข้างใน
ให้น้ำข้างในดิเซเว่น
พูดอย่างนี้ต้องโยนแล้วป่ะพูดอย่างนี้ต้องโยนแล้วป่ะ
เดี๋ยวเพิ่มน้ำแข็งให้3 ถุง
พี่เขตพูดอย่างนี้ต้องโยนแล้วป่ะ
เฮ้ยแต่เดทแม่งผิดฟอร์มป่ะวะไม่
โอ้มันกะเอามาล็อกเลยนะเว้ย
MVP ติดกันเนี่ยปกติต้อง MVP ติดกันด้วยผิดฟอร์มป่ะวะ เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะเอาตัวเหี้ยมา
มีแต่หนาหนา
เดี๋ยวนะ
มันกะมาเลี้ยงเทลไอ้เหี้ยกะเอาเทลมายิงไง
เวเลส
โอเคกูเอาเกาะรองเท้าเกาะแม่งเลยจบๆกันไป เอาเกาะกันเวท
โอ้โหมันให้เกียรติตัวแทนระดับจังหวัดกันด้วย
โอ้โห ระดับจังหวัดสามคนเลยว่ะสามคนกลาง
<laughs>
ไงล่ะ ไงล่ะทีมพี่น้องๆดูไว้ทีมพี่ ไม่ธรรมดานะคะ
เปล่าหรอกไปเล่นธรรมดาเยอะไปหน่อย
เฮ้ยแต่ของกูมันขึ้นเป็นโล่ขาวอ่ะกูต้องไปโหลดอะไรบ้างวะมันเป็นขาวๆอ่ะมันบั๊กอ่ะ ไอ้โล่จังหวัดพวกเราอ่ะ
อ๋อโลกขาวกันไว้เหรอ
เออมันกั้นไว้อ่ะมองไม่เห็น
สี่เหลี่ยมอะเหรอ
เออสี่เหลี่ยมใช่
เป็นทุกคนกูก็เป็น
เอาเหรอโอเค
ผมไม่เป็นนะ
อ้าวเหรอไอ้เหี้ยผิดที่อะไรวะ
ผมก็ ไม่
ต้องไปโหลดเลยวะ
เป็นนะ
Android อ่ะเอ้ยแต่ดมก็ iOS นี่หว่า
เดี๋ยว โมเดลโหลด
ก็ iOS
กูโอเอส
โมเดล
ดีแลกตายเปล่าเอางี้ดีกว่า
ไปที่ตั้งค่า
มันเป็นโล่ตันเว้ยเบากับมันหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีแลกตายเปล่า
น่ารอด
ออกโล่ว่ะ
ไม่น่ารอด
ไปซ้ายขวาเนี่ยเอาซ้ายหรือขวา
เลือกเลยชอบอันไหนไปอันนั้น
ไอเขตอยู่ขวาเนี่ยเดี๋ยวเราอยู่ซ้ายเดี๋ยว
แล้วทำไมกูต้องอยู่ขวาวะเลนกูอยู่ซ้ายนะเนี่ยเที่ยหลอกกูอีกอะ
เออ
อารัมเข้าแครี่ไปยิงนะนี่อารัมมาละ
นั่นไง
ปล่อยปล่อยปล่อยล่ามไปก่อนปล่อยล่ามไปก่อนเราเอาดีเลย
เออไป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 
อื้อหือโอ้โหย
ไม่รอดว่ะแม่งรอดว่ะ
ตีฟรีมัน
เอ็ม
ตีฟรีมันตีฟรีมันตีฟรีมัน
อย่าไปใกล้มันดีอย่าไปใกล้มันดีใกล้
ไม่เป็นไรกูแทง
โอ้
มันก็ดูด
ให้ตีมัน
โ
เลือดดี
ตีฟรีมันตีฟรีมันตีฟรีมันนี่
ห
นอนเลย
นี่แน่
เฮ้ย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 รับหน่อยพี่โดม
นี่กำลังวิ่งไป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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาขึ้นบนเลยเหรอ
โอ้โหไม่ไหวว่ะ
กำลังวิ่งไป ไอ้อดอึดใจไว้อึดไว้อึดไว้เพื่อนอึดไว้
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทันไอ้สัตว์เอากูมาแถมอีก
ทันไปแล้วไม่ทันไปแล้วไม่ทันไปแล้ว
เอากูมาแถมอีกโอ
ไปแล้
ยเหี้ยผิดแผนเทลยิงฟรี
้วไปแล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 ้ว
เอาเลยพี่เอาเลยพี่เต็มที่เดี๋ยวผมแบกเองพี่เต็มที่เต็มที่
ได้ได้ขอบคุณมาก
<laughs>
เอาว่าไอ้เหี้ยอย่างน้อยเวเลสอย่างน้อยแครี่มันไม่ได้เงิน
เฮีย
หนูรัก
หมูกู
เฮ้ย
กูไหม
ไหม อะไรวะ
นั่นแหละคือหนูผู้ใหม่วะมันพิมพ์ภาษาไทยใช่ไหม
เออไอ้เหี้ยแปลดิ
นี่กูอยู่ภูมิภาคประเทศไทยใช่ไหม
เออป่าอยู่บนกับ ไอ้ออฟนะ
มีปัญญายิงได้ยิงไปมีปัญญายิงได้ยิงไป ไม่ได้ขังเหรอ
เดี๋ยว
ก็ถอยก็ถอย
ดวงมานะ
ดวงมาดวงมาถอยถอย
เฮ้ย มัน
ถอยถอยถอย ถอยได้ค่ะ
เคลียร์กลางให้จ้าเอามังกรก็ได้นะ
เอาได้พี่เอาได้เอาได้เอาได้
มาก่อนเลยล่ะ
ก่อนบาร์มังกรไปเดี๋ยวเตะเคลียร์
เฮ้ยให้แม่งอยู่เต็มเลย
ไม่อยู่เต็มถอย
เอาเทลดีกว่า ได้ไหม
เดี๋ยวดิ ไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยมันเอามังกรว่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
มันซ้อนเยอะว่ะ
ระวังเวเลสเติมนะมันไม่ขึ้นตามกูมา ไอ้มันขึ้นตามมาว่ะ
โอ้ยอื้อหือกดไม่ทัน
อ้าวไม่กดไม่ทันมือเหนียวเหรอเนี่ยมือเหนียวเรา
เยอะ
ที่จะตายอยู่แล้วอ่ะ
เอ้าก๊อตโอ้โห
อยู่ไหนกันวะไอ้เหี้ยมันไปแล้วนี่
อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แป๊บหนึ่ง
งานหยาบแล้วจ้า
ไม่หยาบหรอก
ไม่ยาบไม่ยาบ
ไม่หยาบไม่หยาบไม่หยาบ
นี่
เออนั่นแหละ
โทษทีโทษทีเพื่อนโทษทีมาช้าไปหน่อย โทษทีโทษที
ไม่หยาบหรอกไม่หยาบ
ข้างหลังเข้าข้างหลังเข้า
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะใจเย็นนะ
นี่แน่
ดันไปดิเออเนี่ย
นี่แน่ อ่ะมึงดูดกูก็ดูดอ่ะมึงดูดกูก็ดูดอ่ะ
เออ
กูดูดม้าดูดอะไรดูดอะไรดูดอะไรในป่าเนี่ยในป่าเนี่ยไปไหนแล้ววะ
บ้า ไอ้บ้า มันด่าใครวะไอ้บ้า
ไอ้บ้า ไอ้บ้า
นี่ด้วงอยู่นี่นะ
ด้วงด้วง
รู้ถามอะไรรู้
ดวงมันไม่
ด้วงด้วงด้วง
ดวงไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ย
ด้วงแม่งเลือดโลอยู่
ดวงไม่เท่าไหร่
เขาพูดถึง สภามันไอ้สภามวยหรือเปล่าไอ้บ้า
ตามล่ะ
มันไปเอามังกรมันไปเอามังกรเล็กเด็ด
ได้พี่ได้ได้เอา
มาเด็ดเด็ดมาเด็ดมา
ลงไปข้างล่างดีกว่าก๊อต
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
ไอ้เทลแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ด้วงตายด้วงตาย
งยิงป้อมแตก
กูเคลียร์คลิปอยู่นะ สวยเด็ดแม่
งัดได้คือเรียบร้อยเอามา
สวย
อ้าวเหี้ยทำเป็นรู้ไอ้สัตว์ ทำเป็นรู้แหมเกือบละ
เข้า
นี
เกือบแล้วมึงชะตาขาด
่นี่เฮ้ยเด็ดกลับบ้านเถอะเด็ด
ไม่ผมเล่นผมไม่ค่อยกลับหรอกพี่
นี่ฟังไว้พวกชอบกลับบ้านอ่ะฟังไว้
นี่
ต้องบอกพี่เขตอันนี้ต้องบอกพี่เขต
ไอ้เหี้ยแม่พี่โทรตาม พี่ก็อยากอยู่กับพวกเรานี่แหละเออนี่ไปเอ็มไปเถอะไปแล้วเอาล่างกันดีกว่า
อะไร
อะไรมึงจะไปล็อกใครมึงจะไปล็อกใคร
อย่าไปอยู่ใกล้มันพี่โดมเดี๋ยวผมตอดมันเรื่อย
อย่าไป นะ
เติมนะกูเติมหมดนะไปนะไปนะ
ๆอารามแม่งอยู่ใกล้มันมันดูดเลือด
อย่าปะทะ เฮ้ยเปิดมาก่อนนะ
เอาเดี๋ยวพี่เอาเดี๋ยวพี่
เดทมา
แล้วเปิดเลยเปิดเลยผมดึงความสนใจให้
ผมมีไอ้นั่นวะ
ไม่มีสมัยเหรอ
สปิน เอ้ยไม่ใช่สปินดิไอ้นี่กด
ไอ้เหี้ย
ด้วงมาบนว่ะเอ็มโดนว่ะ
ไม่เป็นไร
เนี่ยตอดได้เรื่อยๆเลย
เอ็ม กูก็ทุบกูก็ทุบมึงทุบกูก็ทุบอ่ะดิ
กินชักยาก
แต่กูไปนะกูไปนะกูไปนะ
กูล็อกอารามไปแล้วกูล็อกอารามแล้ว
เออไปเลยล็อกเลย ล็อกกันให้เต็มที่สายล็อกทั้งหลาย
อุ้ยมันล็อก
โอ้โห
ขอโดนอารัมล็อก
โดนว่ะ
โอ้โหมันเก็บ
ยืน
โอ้
สกิลบัฟ
มอง
โห
กูยืนมองกูยืนมองเพื่อน กูยืนมองเพื่อน
เทลแม่งไอ้นี่แล้วนะเทลมันเกินแล้วนะเออ
ยืนฟรี
ต้องเก็บ
เดี๋ยวไปกันบนให้
เฮ้ยบนว่ะ
เทล
จ้ากำลังไปจ้า
ทักป่ะพี่
จ้าไอ้5 นาทีแล้วนี่หว่าเคลียร์แล้วเนี่ย สามสองหนึ่งวิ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 ่งดิเอวิ่งเอ
ทำไมอะพี่
ไอ้เหี้ยไม่ตีหยุดทำไมวะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างนี่หว่า
เฮ้ยเดทพี่กำลังไปว่ะ มันห้าวได้ข่าวมันห้าวมันหลุดเหรอ สวยเด็ดอ้าวเฮียนี่เข้ามาทำไมเนี่ย
บัฟ เอาดิ
ตู่ตายเลย
มันของแถมมันของแถมอันตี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 สตาร์ทได้ปะ
อาติใส่ไปแล้วไปแล้ว ถอยแล้วเด็ดถอยละถอยละถอยละเด็ดไปเลยเด็ดไปเลยถอยมาพี่ไปรอดอยู่ละพี่สบาย
ถอยถอยมาเลยอย่างงี้ถอย
พี่เขาเรียกว่าแบบ อ้าวเด็ดโดนล็อก
โอ้ยจับจับ จับเหรอฮะ
เทลเทลดิ
เฮ้ยเด็กกลับเลย
กลับไม่ได้พี่
เทลมันยิงฟรีอยู่
เราไปเติมเราไปเติมนี่เทลเทล
เอาพี่เดชเอาเฮ้ยพี่
ไอสัตว์ยิง
นี่
นี่แน
ฟรีเกมมิ่ง่
นี่แน่ นี่แน่
เอา
ดวงดวงมา
ระวังเวเลสนะระวังเวเลสนะ
เอาแม่งหน่อยมะ
เดี๋ยวระวังนะพี่ขอเคลียร์ก่อนพี่ลงไปโซนให้
เฮ้ยดวงมา
โอ้ยโอ้ย
ถอยแล้
ต่อยไหม
ว
เด่นมา
จ๊ะ
หายถอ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 ย
บนเลยจ้ะ
เอาบนไปเลยเอาบนไปเลย ดวงไปนะ
ไปแล้วจ้า
ไปไหนไปไหนไปบนเหรอ
ลงไปบนจ้า
เดี๋ยวเทลมาเนี่ย
เอาเลย
เทลมาเอาแม่งไง โอเคมาเยอะว่ะก๊อตก๊อตก๊อตถอยก๊อตถอย
มาแล้วมาช่วยแล้วหนูมาช่วยแล้ว
อึบ
เฮล
เอ็มเอาเทลเออ เอาแม่ง
ไอ้นี่แหลกไปซ้อนแหลกไปซ้อน
อะไรเนี่ยอะไร สัตว์เอ้ย
โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
กลางไปเคลียร์กลางให้นะเพื่อน
โหไอสัตว์ อยากย้ายนะเอ็มดูแลตัวเองด้วย
โอ้โหข้างล่างเยอะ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 เอากลางให้
แย่เหี้ย แม่งมากันเยอะ
ตีกลางเล่นๆให้
มาผมมาแล้วผมมาแล้ว
เหี้ยเกือบตายเกือบตายกลับก่อนกลับก่อนไว้
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
โคตรน่าล้วงเลยว่ะเทลอะ
เอ้ย
เหี้ยมันมาซ้อนสี่ว่ะเมื่อกี้แม่ง
กูทำบนให้ จับแม่งซ้อนสี่อย่าซ้อนสามมันเยอะซ้อนสี่จับแม่ง ไปเคลียร์กลางก่อน ไม่ไหวสวาปเป็นบนเลยนะ ด้วง
พี่
ด้วง
เอา
โอ้โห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 
เจอเทลยิงฟรีเทลยิงฟรี
ระวังระวัง
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
บนว่ะบน
ถ้าไปด้านบนพี่เอาบนเอาบนได้แต่
ลานแตกเฉยเลยเหี้ย
ต้องลวงเทลให้ได้
โอ้โห โอ้โห
อือหือ
ไปเลยสลับเลยจ้าไปล่างให้ไปบนเลยจ้ะบนมันมีป้อม ฝั่งเรามีด้วงไหม อ๋อมันไม่ได้มาด้วยกันเหรอวะ
ไม่ได้มา
อาจจะบูลลี่กันเองก็ได้นะ
เออ
เอาเทลว่ะ
จะมีใครบูลลี่ ทีมเดียวกันวะ
เอ้ยมันขึ้นไปเยอะขึ้นเยอะลงเลยลงเลย
ต้องลวงเทลแล้วไม่
ลงเลย
ได้สวยสวยสวยเทียวสวยแม่งเดินคนเดียวไอ้เหี้ย
งั้น
โอ้ฟิกเกอร์เลยเหรอ
ก็ฝั่งมันไม่มี
โอ้น้องบ้าว น้องบ้าวก็โคตรไป
กันให้กันให้
เอาดวงเปล่า
พ่วงบนว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแตกอีกอะ
ล่างได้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 
ไม่ทันว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้สัตว์ไอ้ทันปะวะ โอ้ยเฉียวเฉียดไอ้เหี้ย
ล่างได้ล่าง ไปกลางนะจ๊ะกำลังไปกลางนะจ๊ะไม่เป็นไร
ทันก็เหมือนไม่ทัน
กำลังไปกลางกำลังไปกลาง
อืม
ฮึบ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 ด้วงด้วง
อีเทลอะอีเทลมันกำลังมา
จับกูสิจับกูเลยจับกูจับพวกกูสิ ไอ้เหี้ยด้วงไม่ถึงด้วงว่ะ เข้าไปปั่นหมด
นอนนะนอนนะ
หมดเข้าไปปั่นหมดอ่ะ
กูอะนอนนะ
ไปไป
เหี้ยโอ้โหเลือด
ไป ไปกูไปแล้วกูไปแล้ว
โอ้ หูเทลมันเหลือนิดเดียวเอง
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ไหว
เหี้ยเทลมันเล่นดีว่ายืนดีชิบหาย
ยังรักอยู่ไหม หมูใครหมูวะกูเหรอชื่อหมูเหรอเออกูหมูก็หมู
พี่หมูมูซูหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย ไม่ได้เช็คป่านะ
ระวังเทลบนนะ
เดี๋ยวขึ้นไปเก็บเองไปไป
มันยิงทีเดียวก็แตกครับเปล่าวะ
ใช่แต่มัน
เทลต้องให้พี่ก๊อตเก็บอ่ะพี่ก๊อตเก็บได้อยู่
ไม่ได้ยิงอ้าว
โอ้โอ้
ฝั่งกูสะดวกวะ
หนึ่ง
ไปไป
เยอะนะเยอะนะ
ถอยถอยกันเลยก็ มา
มาดิมาดิมาดิ
ดิอ้าวเฮียเอ็มโดน
ไม่โดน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  โอกาสรอให้มันมาขังผม
อ้าวล่างสะดวก
อ้าวเฮียเขียดไถป้อมฟรี เอาดีแลกไปละ
มันกลางหลังป้อมอ่ะ ไปแล้วจ้าดีเลกไปแล้วจ้า จีเนซิส โอ้จีเนซิสบาสเกือบโดนหัวกู
อืม
ด้วงมา
เฮ้ยกำลังไปกลางนะ ไฟก็เลยเดี๋ยวเคลียร์เวฟให้ไปเลย
กูโดนเทลยิงฟรีเฮีย
ไม่มีกูค้ำไง
ถอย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 
ไม่ถึงว่ะไปเลยจ้ะ
โอ้ย เกมนี้นะ
พี่โด
ไปเลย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 
มฝั่งเขาถูกจังหวะตะกี้
ไปเลย
เห็นบอกว่าหนีก็เลยฝังให้
เอออย่าเพิ่งไฟนะรอกูด้วยกูเพิ่งกลับบ้านมา แต่การบนให้กันบนให้
เหี้ยอะไรของ มึงกันวะ
ดีเลกสปินละ ไอเคียเทลอยู่นี่ว่ะ การเวทกูมา ล่างเด็ดเคลียร์ให้แล้วใช่ไหม
เฮ้ยมันเอาของกันอยู่
เอ้ยให้มาเอาดีแลกมา
นี่กำลังไปเติมกำลังไปเติมกำลังไปเติม
ไป
ให้ลงไปเคลียร์ล่างนะ เด็ดไหลอยู่ ให้รอแป๊บนะกู เป็นแทนกูมาเคลียร์ เด็ดเคลียร์คลิปเคลียร์คลิป
ไอ้เหี้ยเฉียว
เด็ดเคลียร์คลิปพี่แล้วใช่ไหมพี่ได้ไม่เดินไล่ฝั่งนี้
ถอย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  โดนหรอว่าโดนล็อก
เด่นเยอะว่ะ
อืม
ไม่กูมาดึงให้ละ
เรียบร้อย
เอา
เดี๋ยวกูไปเคลียร์ล่างนะกูไล่เคลียร์นะผมไม่ได้ไฟนะเพื่อนๆระวังนะ
เทลโดนล็อกว่ะ
ถอยก่อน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 
อาตามมีปัญหาเลยอ่ะ ตัวปัญหาเลยอ่ะ อาตามตัวปัญหาเลย
แป๊บนึงนะพี่
เออเออ
แป๊บนึงนะ
เออพี่โดมพี่โดมพี่โดม
พึ่งนะโดนพึ่งนะโดนพึ่งนะ เลือดกูไม่พอนะกูมา
คิดไม่ทันว่ะ
ไอ้เหี้ยยิงกูฟรีไอ้สัตว์เทล
กลับก่อน
ไปเลยนะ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 ถอยเลยนะ
เคลียร์คีปอย่างเดียวอ่ะ
ขอเติมอีกสักเวฟ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่าพึ่งนะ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 เคลียร์ให้
ไม่รู้
ไม่โดนคีบเลย หลับว่ะ
ได้ปะได้ปะ
มันเคลียร์คีบพอไปเดี๋ยวไม่ต้องไฟหรอกได้เลยเอาเลยตายหมดเลย
ได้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 ตายหมดตายหมดตายหมด
ไป
โอเค
ไปไป
ตายหมดเคลียร์มังกรเคลียร์มังกร
ไปเลย กู25วิ
มาแล้วมาแล้วเกิดละเกิด
ดันบนไปบน
ไอ้ด้วงอยู่ซ้าย
ละเกิดละเกิดละ
โอเค
โอ้ยแม่งให้พี่ดมกันให้พี่
เดี๋ยวดันนี้ป่ะ
ด้วงยังไม่ก่อเกิดนะด้วงยังไม่ก่อเกิดนะ
ดมกัน
ในเดทบูบัฟได้เดทบูบัฟได้
เอาไงให้กูกันบนหรือว่า
ตามไปเลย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 
เข้ากลางเลย
มันเหลืออีก10 กว่าวิตามไปเลย ให้แม่งจะโซโล่เอ็มว่ะ
เด็ดทิ้งกู
โอเค
เอาเดดมามามา
เดทไปเลย
เดี๋ยวขึ้นบนดีกว่าเนาะ ขึ้นกลางดีกว่านะ
ไปขึ้นกลางเลยก็เติมเลยก็ตัวยิงป้อม ให้มันเกิด2ตัวนะมีเวเลสเทลเฮียเกิด4ละ
ถอยพี่ถอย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 
ถอยเลย
เอาเหี้ยตายฟรีไอ้กู
ถอยมาถอยมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนถอยมา ยังไล่เดท
คุยไม่ทันเฮ้ยไม่เดียว
ทันทันทันมั้ง มั้งอ๋อไม่ทัน
เกิดแล้ว เดี๋ยวมากันกลางนะ
เฮ้ยพี่ก๊อตเอาดิพี่ก๊อตล่างหลุดเดียวอะพี่ พี่รอไปรอเอานี่รอเอามัน
อืม ไหวเหรออารัมอ่ะ
ไหวดิพี่ผมโอ้โหผมตัวตีแท้ง
ไม่จริง
พี่อะดิพี่ไม่ให้ตัวสีแทงอ่ะ
แล้วมัน
พี่เอ้ย
ระหว่างคลองนี่เอาละ
พี่ก๊อตพี่ก๊อตไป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 ยืน L ซ้ายดิ L ขวาดิพี่
มันไม่มาหรอกมันไม่รู้
มาเอามาแบลของ
มันแบลคอง
มันไปเอาคองมันไปเอาคอง
เอาใครเอาใครเอาใครมังกร
ขึ้นเลยขึ้นตรงนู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 ้นเลย
เฮ้ยพี่เจ
ขึ้นตรงนู้นเลยไม่เป็นไรไปเลยขึ้นตรงนู้นเลย
พี่เจ
ก๊อตพี่ก๊อตไปพี่ก๊อตไปเอาพี่ก๊อตไปเอา
ไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นตรงนู้นเลยขึ้นตรงนู้นเลยกูถ่วงไว้ขึ้นตรงนั้นเลยขึ้นตรงนั้นเลย
พี่ก๊อตไปเอา
เอาป้อมนั้นเลย
มาทันแล้ว
ไม่ทันไม่ทันถอย ไปเลยถอยเลยถอยเลยถอยเลยเดทถอยเลยเพื่อน
อ้าว
กูเฉยเลย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยเพื่อน จะเอาจริงเหรอ
อืม เอาเทลแม่งก็ไม่ได้ว่ะ
โอ้ยกลับก่อนนะกลับก่อนนะไม่มีเลือดนะ
แทงให้แทงให้
อ๋อไม่ถึงว่ะ
เออสวยสวยสวยนิดเดียวไอเดดตายยังวะ
ผมไม่มีเลือด
เดดตายยังวะ
เดทอยู่ข้างหลังอยู่
เออ
เออยิงฟรีไหมยิงฟรีเกมมิ่ง
เออ กูปั่น
ยิงฟรีเกมมิ่ง
เออ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยตาย
ไอ้
มันเกาะ
ไอ้
เหี้ยเอ้ย
เกิด
เหี้ย
ไม่พอว่ะไอ้เหี้ยแม่งปั่นมากกู
เมื่อกี้ไม่มีตัวตัดเลือดอยู่ไงเมื่อกี้ถ้าพี่
พี่มีตัดเลือดพี่ออกตัดเลือดอยู่
ใช่ใช่เมื่อกี้มีตัวตัดเลือดอยู่
ไม่พอ เหี้ยบิวแทงแม่ง
อืม
เหี้ยตึงไว้ล่ะตึงไว้แล้วเลย
มี มีลุ้นว่ะเฮ้ย
ตึงจริงพี่ตึงแบบ
ไม่เป็นไรเคลียร์คิวได้อยู่
เทลไปเกาะเกิดนะ
อ้าวเซโออย่าเพิ่งชมเซโออย่าเพิ่งชมเซโอบอก พี่เขียนเล่นดีเดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์บอลให้ไปเลย
มามามา
โดนเทลเปล่า
ไม่เป็นไรได้อยู่หนาอยู่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้านะพี่ขอเคลียร์คลิปก่อน
อ้าว ขอเคลียร์มังกรเนี่ย
ไม่มีก่อเกิดเลยด้วย
เดทเดทใจเย็น
ข้ามก่อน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 
เออเข้ามาก่อนก่อนอย่าเคลียร์บอลให้สูงๆก่อน
ไม่พี่ผม เฉย
อยากล่อเทลมากเลย
นี่ไงเทลอยู่นี่ไง
เฮ้ย เอาดี
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งนะกูเคลียร์คลิปอยู่อย่าเพิ่งนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อารามอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเอาเลยนะ
เอาเลยเหรอ
อารามอยู่นี่อารามอยู่นี่
เอาอารามให้ได้อ่ะ
กูกำลังไปนะกูกำลังไปนะ
อุ้ยแม่งเดิน หรือดันดีวะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หาตัวไม่เจอหาเทลเทลอยู่หลังสุดเลยวะ
เทลอยู่หลังสุด
จะเอาปะ กูมีสปรินต์
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน
ตัดฟ้าไม่ก่อนตัดฟ้า
เอาเฮียแม่งมาเอากู
เอาเข้าดิ
นี่นี่นี่เทลเข้าเทลเข้าเทล
ล็อกอลัมได้ละ ล็อกอลัมได้
เฮ้ย กูเข้าเทลอยู่นะ
เรียบร้อยดีครับ เทลได้ปะเทลได้ปะ
เคลียร์เทลได้
ตายเทลตาย
โอ้โหแม่งอีด้วงมาว่ะ
ดวงนี่
โอ้โหมัน
แม่งเอ้ย
มีก่อเกิดว่ะ
ได้ดวงแล้วได้ดวงแล้ว โอ้โหเหี้ยเอ้ยแม่งผลักมึงตู่กูไม่งั้นตัวมึงตาย
เฮียนิดเดียว ก๊อตกลับก่อนก๊อตกลับก่อนกันบ้านก่อนดีกว่า
อืม
เฮ้ย40 วิเลยว่ะ
ยื้อไว้อะพี่ยื้อไว้
กูขอขายรองเท้าออกก่อนแล้วนะ
รองเท้านี้แม่งวิ่งช้าแม่งไม่ผิวเลย
ผมไม่ไหวแล้วเอารองเท้ารีสกิลละไม่ไหวละไอ้เราคนดาวละ
แม่งต้องเอาของอีกรอบแน่เลย
อืม
อืม
นั่นไง
เทลไม่มีก่อเกิดนะ สวย ไม่มีก่อเกิดก็หลับไปดิมือ
ไม่พี่
อย่าพึ่งนะ
ไม่ไปยิงอ่ะพี่ก๊อตไม่ไปยิงอ่ะ
ไม่มี
เฮ้ยกำลังไปกำลังไปกำลังไป
เอาก๊อตถอยเลยก๊อตถอยเลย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 
ก็ถอยก่อนก็ถอยก่อน
ไม่อยากถอยเลยอะอยากเอาอะ
กลับ ไปเติมเลือดกัน
เดี๋ยวนี่กำลังมากำลังมาก่อน
ความจริงเทลตายแล้วแม่งเราเคลียร์กลางเข้าได้เลยนะ
นี่นี่เคลียร์ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่ก่อน เออมา
มังกรมังกรมังกร
เฮ้ยบน
ไอ้เฮียบนบน
บนไปบนไปบนเดี๋ยวเช็คแอลซ้ายให้นี่อยู่นี่
มังกรบ้ามังกรบ้า
เอาได้อะพี่เอาได้เอาดิ
มากันเยอะแล้วไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวผมเอาคนเดียวผมเอาคนเดียวยื้อไว้ผมเอาคนเดียวอย่าเข้านะ
ไปเลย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 ไป
เดี๋ยวกำลังไปกำลังเติมกำลังเติม
เปลี่ยนตัว
เลยไปเลยมีก่อเกิด ไอ้เหี้ยกดไม่ได้เหี้ยใบโทษทีว่ะ
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ด้วงไปนะด้วงไปนะด้วงอยู่นี่ด้วงอยู่นี่ด้วงอยู่กลางอยู่
ไอ้เหี้ยไม่มีรองเท้าแม่งใบกูยับเลยว่ะ สวย
เฮ้ยให้ล็อกสองล็อกสองรอเอาเลย ไอ้เคียดวงเอ้ย
ไอ้เหี้ยได้อยู่โอ้
เอาดีแลกก่อนเออจอบ
ยโจ๊กสวย
ไปไป
เฮ้ย
แล้ว
เดี๋ยวเคลียร์ล่าง
ล่าง
เฮ้ยเคลียร์ล่างก่อนเคลียร์ล่างก่อนเด็ดถึงดังนะ
ก่อน เคลียร์ล่างก่อน
ให้เด็ดดักก่อนโอเคมันอยู่กลาง
ลองด้วงลองด้วง
ไอ้เหี้ยเสือเข้าป่าไอ้สัตว์
โอ้โหก็โดนว่ะ
ไม่โดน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 
เทลโดนแล้วเทลโดนล็อกแล้ว
ก็จะตายนะสวย
พี่
พี่ตายพี่ตาย
ไม่เกิดเธอไม่เกิด
มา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 
เดี๋ยวให้เพื่อนเติมเลือดก่อนไล่ไปเลยตอม
มันเยอะ คลิปแม่งดัน
พี่เอาพี่โดมไล่ดิพี่โดมไล่ดิ
มามามา มามาพี่มาละ
เอาไม่ทันไอ้เฮียก็บอกคลิป
โอ้โหได้แล้ว
เด็กเคี้ย
ได้ก็สบายแล้ว
มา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 ไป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 
ไม่ต้องก่อนไม่ต้องเคลียร์ก่อนต้องเคลียร์ก่อนต้องเคลียร์
เด็กเคี้ยเอง
โอ้ยดีเลยมันเกิด
ไม่ต้องเคลียร์เหรอไปเลยเหรอไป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 
เออมาเลย
เฮ้ยด้วงมาด้วงมาด้วงมา
ระวังระวัง
เอาได้เอาได้มามาละมาละ
เปิดเกาะให้เปิดเกาะให้
มันจับกูไปเลย
ขอนัดเดียว
เอาตู้
มันก็ได้นัดเดียวอย่างนั้นแหละพี่
ขอนัดเดียวเท่านั้นน่ะ
เอาตู้
มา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 
ขอนัดเดียว
โดนเข้าแล้วโดนเข้าแล้ว
ตีป้อมตีป้อม
นี่ทุบมันกูเข้าของมาละ
ขอนัดเดียวเท่านั้นน่ะ ไอ้เหี้ย
ตีป้อม
นัดเดียวอ่ะ
ผมตีแต่ป้อมอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ไหววะล่วงไปแล้ววะ
นี่ไงไหวเวลา
ไหวเวล่ะเรียบร้อย
สวย
โอ้โหผมโคตรแบกอ่ะ
เซโอด้วงเซโอบอกลูกยังไม่หลับ เฮ้ยขึ้นปะเนี่ยขึ้นแต่ไปเยี่ยวแล้วเนี่ยขึ้นแต่ไปเยี่ยวนะสับเยี่ยวนะสับเยี่ยวนะ
ผมโคตร
เอออิ่มแล้ว
ผมโคตรแบกอ่ะพี่
ขอบคุณมากเดทเดทแม่งของจริง ของจริง พี่เขาของจริง
พี่
ไอ้เหี้ยก๊อตแม่งก็โหดไอ้เหี้ยเบิร์ดก็ได้หมดเลย
บอกนัดเดียวหายอ่ะ
เออว้ายขึ้นคอนแล้วจ้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่นัดเดียวหายนะผมยิงจะตายแล้วอารัมอ่ะ
ต้อง
ขึ้นคอนแล้วจ้า
สภาพพี่ก๊อต
บายเปลี่ยนไอดีครับเปลี่ยนไอดีครับ
เดี๋ยวดีก่อน เดี๋ยวไปฉี่ก่อน
สี่
เปลี่ยนไอดีแล้วเชิญเปลี่ยนไอดีด้วยครับ
<laughs> ไม่งั้นแม่งตึงเกิน
โอ้กูก็
แล้วผมต้องแล้วผมต้องเปลี่ยนไหมเนี่ย
ขึ้นยังเด็ด
เอา
ตอนยังอ่ะ
ขึ้นยัง
คอนแล้วเหรอ
คอนแล้ว
ว้ายขอไอดีเลยขอไอดีเซโอเลย
เปลี่ยนไอดีด้วยค่ะ
มามีไอดีใครบ้างมาเดี๋ยวผมมาเล่นให้มา
มีดีเซโอไงเซโอมีไอดี
เจโออ่ะ
ตามพี่โอมาตามพี่โอ